สวัสดีค่ะ ท่านผู้เจริญในธรรมทุกท่าน วันนี้มาสั่งสมสุตตะ พุทธวจนะธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ วันนี้ปานอัญเชิญพระสูตรจากพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่ 9 เกวัฏฏสูตร เรื่องภิกขุแสวงหามหาภูต ดูก่อนเกวัตตะ เรื่องเคยมีมาแล้ว ภิกขุรูปหนึ่งในหมู่ภิกขุนี้เอง ได้เกิดความปริวิตกอย่างนี้ว่า มหาภูตรูปทั้งสี่คือปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ วาโยธาตุเหล่านี้ ย่อมดับไม่มีเหลือในที่ไหนหนอ ลำดับนั้น เธอได้เข้าสมาธิชนิดที่เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว ทางไปสู่เทวโลกปรากฏได้ ครั้นแล้วเธอได้เข้าไปหาพวกเทวดาชั้นจาตุมหาราชถึงที่อยู่ แล้วถามว่า ท่านทั้งหลาย มหาภูตรูปทั้งสี่คือปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ วาโยธาตุเหล่านี้ ย่อมดับไม่มีเหลือในที่ไหน เมื่อเธอถามอย่างนั้นแล้ว เทวดาชั้นจาตุมหาราชจึงตอบว่า แม้พวกข้าพเจ้าก็ไม่ทราบที่ดับไม่มีเหลือแห่งมหาภูตรูปทั้งสี่เหล่านี้เหมือนกัน แต่ยังมีท้าวมหาราชอยู่สี่องค์ ซึ่งดีกว่าประณีตกว่าพวกข้าพเจ้า ท้าวเธอคงจะทราบ ลำดับนั้นภิกขุนั้นจึงเข้าไปหาท้าวมหาราชทั้งสี่ แล้วถามว่าท่านทั้งหลาย มหาภูตรูปทั้งสี่คือปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ วาโยธาตุ เหล่านี้ย่อมดับไม่มีเหลือในที่ไหน เมื่อเธอถามอย่างนั้นแล้ว ท้าวมหาราชทั้งสี่องค์ จึงตอบว่า แม้พวกข้าพเจ้าก็ไม่ทราบ แต่ยังมีพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ซึ่งดีกว่าประณีตกว่าพวกข้าพเจ้าอยู่อีก เทวดาเหล่านั้นคงจะทราบ ภิกขุนั้นจึงเข้าไปหาเทวดาชั้นดาวดึงส์แล้วถามว่าท่านทั้งหลาย มหาภูตรูปทั้งสี่คือปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ วาโยธาตุ เหล่านี้ย่อมดับไม่มีเหลือในที่ไหน เมื่อเธอถามอย่างนั้นแล้ว เทวดาชั้นดาวดึงส์จึงตอบว่า แม้พวกข้าพเจ้าก็ไม่ทราบ แต่ยังมีท้าวสักกะจอมเทพซึ่งดีกว่า ประณีตกว่าพวกข้าพเจ้าอยู่อีก ท้าวเธอคงจะทราบ ลำดับนั้นภิกขุนั้นได้เข้าไปหาท้าวสักกะจอมเทพแล้วถามว่า ท่านมหาภูตรูปทั้งสี่คือปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ วาโยธาตุเหล่านี้ ย่อมดับไม่มีเหลือในที่ไหน ดูก่อนเกวัตตะ เมื่อภิกษุนั้นกล่าวอย่างนั้นแล้ว ท้าวสักกะจอมเทพได้ตรัสตอบว่า แม้ข้าพเจ้าก็ไม่รู้จัก ที่ดับไม่มีเหลือแห่งมหาภูตรูปทั้งสี่ แต่ยังมีเทวดาชั้นยามะ ท้าวสุยามะ เทวดาชั้นดุสิต ท้าวสันดุสิต เทวดาชั้นนิมมานรดี ท้าวสุนิมมิตะ เทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ท้าวปรนิมมิตวสวัสดี ซึ่งดีกว่าประณีตกว่าข้าพเจ้าอยู่อีก ท้าวเธอคงทราบที่ดับไม่เหลือแห่งมหาภูตรูปทั้งสี่ คือปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ วายโยธาตุเหล่านี้ได้ ดูก่อนเกวัตตะ ลำดับนั้นแลเธอได้เข้าไปหา วสวดีเทวบุตรแล้วถามว่า ท่านมหาภูตรูปทั้งสี่คือปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ วายโยธาตุเหล่านี้ ย่อมดับไม่มีเหลือในที่ไหน เมื่อเธอกล่าวอย่างนั้นแล้ว วสวดีเทวบุตรตอบว่า แม้ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบ แต่ยังมีเทวดาผู้นับเนื่องในหมู่พรหมซึ่งดีกว่าประณีตกว่าพวกเราอยู่อีก เทวดาเหล่านั้นคงจะทราบ ลำดับนั้นภิกขุได้เข้าสมาธิชนิดที่จิตตั้งมั่นแล้ว ทางไปสู่พรหมโลกปรากฏได้ ดูก่อนเกวัตตะ ต่อนนั้นเธอได้เข้าไปหาเทวดาผู้นับเนื่องในหมู่พรหมโลก แล้วถามว่าท่านทั้งหลาย มหาภูตรูปทั้งสี่ คือปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ วายโยธาตุเหล่านี้ ย่อมดับไม่มีเหลือในที่ไหน เมื่อเธอถามอย่างนี้ เทวดาผู้นับเนื่องในหมู่พรหมจึงตอบว่า แม้พวกข้าพเจ้าก็ไม่ทราบ แต่ยังมีพรหมผู้เป็นมหาพรหมเป็นใหญ่ไม่มีใครยิ่งกว่า รู้เห็นเหตุการณ์โดยถ่องแท้ ผู้ใช้อำนาจเป็นอิสลา เป็นผู้สร้าง เป็นผู้นิรมิต เป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้บงการ เป็นผู้ทรงอำนาจ เป็นบิดาของหมู่สัตว์ ผู้เกิดแล้วและยังจะเกิดต่อไป ซึ่งดีกว่า ประณีตกว่าพวกข้าพเจ้า ท้าวมหาพรหมนั้นแลคงจะทราบ ก็บัดนั้น ท้าวมหาพรหมนั้นอยู่ที่ไหนเล่า แม้พวกเราก็ไม่รู้ที่อยู่ของพรหมหรือทิศทางที่พรหมอยู่ แต่ว่านิมิตทั้งหลายย่อมเห็นได้ แสงสว่างย่อมเกิดเอง โอกาสย่อมปรากฏเมื่อใด มหาพรหมจักปรากฏองค์เมื่อนั้น การที่แสงสว่างเกิดเอง โอกาสปรากฏนั้นแหลเป็นบุพนิมิต สำหรับความปรากฏแห่งพรหม ดูก่อนเกวัตตะ ต่อมาไม่นานมหาพรหมนั้นได้ปรากฏแล้ว ดูก่อนเกวัตตะ ลำดับนั้น เธอได้เข้าไปหามหาพรหมแล้วถามว่า ท่านมหาภูตรูปทั้งสี่คือปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ วายโยธาตุ เหล่านี้ย่อมดับไม่มีเหลือในที่ไหน เมื่อเธอกล่าวอย่างนั้นแล้ว ท้าวมหาพรหมนั้นได้ตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นพรหม เป็นมหาพรหม เป็นใหญ่ไม่มีใครยิ่งกว่า รู้เห็นเหตุการณ์โดยถ่องแท้ เป็นผู้ใช้อำนาจ เป็นอิสลา เป็นผู้สร้าง เป็นผู้เนรมิต เป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้บงการ เป็นผู้ทรงอำนาจ เป็นบิดาของหมู่สัตว์ ผู้เกิดแล้ว และยังจะเกิดต่อไป แม้ครั้งที่สองเล่า ภิกขุนั้นก็ได้กล่าวกับท้าวมหาพรหมนั้นดังนี้ ข้าพเจ้ามิได้ถามท่านอย่างนั้น แต่ข้าพเจ้าถามท่านว่า มหาภูตรูปทั้งสี่ย่อมดับไม่มีเหลือในที่ไหน ดังนี้ต่างหาก แม้ครั้งที่สองเล่า ท้าวมหาพรหมก็ได้ตอบอย่างนั้นเหมือนกัน แม้ครั้งที่สามเล่า ภิกขุนั้นก็ได้กล่าวกับท้าวมหาพรหมนั้นดังนี้ว่า ข้าพเจ้ามิได้ถามท่านอย่างนั้น แต่ข้าพเจ้าถามท่านว่า มหาภูตรูปทั้งสี่ย่อมดับไม่มีเหลือในที่ไหน ดังนี้ต่างหาก ดูก่อนเกวัตตะ ลำดับนั้นท้าวมหาพรหมจับแขนภิกขุนั้นนำไปณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้กล่าวว่า ดูก่อนภิกขุ พวกเทวดาผู้นับเนื่องในหมู่พรหมเหล่านี้ เข้าใจเราว่าอะไรอะไรที่พรหมไม่รู้ ไม่เห็น ไม่แจ่มแจ้ง ไม่ประจักษ์ ไม่มี ดังนี้เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงตอบต่อหน้าเทวดาเหล่านั้นไม่ได้ว่า แม้ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบที่ดับไม่มีเหลือแห่งมหาภูตรูปทั้งสี่ คือ ปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ วายโยธาตุ เหล่านี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล การที่ท่านละพระผู้มีพระภาคเสียแล้วมาเสาะหาการพยากรณ์ปัญหานี้ในภายนอกนั้น เป็นอันว่าท่านทำผิดพลาดแล้ว นิมนต์กลับเถิด ท่านจงกลับไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ทูลถามปัญหานี้ พระองค์ทรงพยากรณ์แก่ท่านฉันใด ท่านพึงทรงจำข้อนั้นไว้ฉันนั้น อุปมาด้วยนกตรีละทัสสี ดูก่อนเกวัตตะ ลำดับนั้น ภิกขุนั้นได้หายไปที่พรหมโลก มาปรากฏข้างหน้าเรา เปรียบเหมือนบุรุษ ผู้มีกำลังเหยียดแขนที่คู้อยู่ออกไป หรือคู้แขนที่เหยียดไว้เข้ามาฉะนั้น ต่อนนั้นเธอไหว้เราแล้วนั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ได้ถามเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มหาภูตรูปทั้งสี่คือปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ วายโยธาตุ เหล่านี้ย่อมดับไม่มีเหลือในที่ไหน เมื่อเธอกล่าวอย่างนั้นแล้วเราได้ตอบว่าดูก่อนภิกขุ เรื่องเคยมีมาแล้ว พวกพ่อค้าเดินเรือทะเล ย่อมจับนกตีรทัสสี นกดูฝั่งลงเรือไปด้วย เมื่อไม่เห็นฝั่งเขาย่อมปล่อยนกตีรทัสสี มันบินไปยังทิศบุรพา ทิศทักษิณ ทิศประจิม ทิศอุดร ทิศเบื้องบน ทิศน้อย ถ้ามันแลเห็นฝั่งโดยรอบมันก็บินเลยไป ถ้ามันแลไม่เห็นฝั่งโดยรอบ มันก็จะกลับมายังเรือนั้น ดูก่อนภิกขุ เธอก็ฉันนั้นแล เที่ยวแสวงหาจนถึงพรหมโลก ก็ไม่ได้รับพยากรณ์ปัญหานี้ ในที่สุดก็ต้องกลับมาหาเรายังสำนักของเรานั่นเอง ปัญหาข้อนี้เธอไม่ควรถามอย่างนั้น แต่ควรถามอย่างนี้ แถลงปัญหามหาภูต ปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ และวาโยธาตุ ย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ในที่ไหน อุปาทายรูปที่ยาวและสั้น ละเอียดและหยาบ ที่งามและไม่งาม ย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ในที่ไหน นามและรูปย่อมดับไม่มีเหลือในที่ไหนดังนี้ ในปัญหานั้นมีพยากรณ์ดังต่อไปนี้ ธรรมชาติที่รู้แจ้งไม่มีใครชี้ได้ ไม่มีที่สุด แจ่มใสโดยประการทั้งปวง ปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ และวาโยธาตุย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ในธรรมชาตินี้ อุปาทายรูปที่ยาวและสั้น ละเอียดและหยาบ ที่งามและไม่งาม ย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ในธรรมชาตินี้ นามและรูปย่อมดับไม่มีเหลือในธรรมชาตินี้ เพราะวิญญาณดับนามและรูปนั้นย่อมดับไม่มีเหลือในธรรมชาตินี้ดังนี้ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระพุทธพจน์นี้แล้ว เกวัตตะ คฤหบดีบุตรมีใจชื่นชมเพลิดเพลินภาษิตของพระผู้มีพระภาค ดังนี้แหละ จบแล้วนะคะสำหรับเกวัตตสูตร สำหรับพระสูตรต่อไปติดตามรับฟังกันได้ ทางช่อง ลมปราณแห่งธรรมค่ะ